มานะครับเพื่อนๆแต้มแรกครับพี่น้องครับ แต้มแรกแหกหมานครับ มาแล้วมาแล้วแต้มแรกแหกหมาน ใส่งามๆเลย ฝนกำลังตกครับพี่น้องครับ เอ้ย มาลุ้นกันครับว่าสิ มีโตมาอีกบ่นะครับเนาะ พึ่งมาฮอดพี่น้อง จะขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ พาออกหมายตกปลากดครับ อยู่ฝ่ายแถวแถวบ้านนี่ละ ฝนกับตกลิ้นครับพี่น้องพายุเข้า ติดตามกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับว่า มื้อนี้เฮาสิมีจักแต้มเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากเหยื่อนำนะครับเด้อ เหยื่อตกปลากดครับ มีตัว โดนทุกลายครับ สนใจก็ ทักทาย ทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม แต้มสองใส่สวยๆมากนะครับพี่น้องครับ โอ้นางถาตังหึงครับ เพิ่งเห็นแต้มสองพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ แต้มที่หาครับพี่น้องครับ ที่หาหรือที่เท่าไหร่ แต้มที่หกครับ พอดีบางหันบริทายเนาะพี่น้องเนาะ ปลากำลังเข่าครับผม ปลากำลังเข่าครับ เดี๋ยวเราลุ้นไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับ ทายเนียบ่ทายเนียครับเพราะว่า แล้วแต่จังหวะครับ ปลากำลังเข่าปลากำลังมาครับผม ใส่ไงมากนะครับ โอ้ยกินเขาคอเลย กินเขาคอเลยครับพี่น้องครับ สายหนาเงาโหดครับ เดี๋ยวแต่งสายหนาใหม่ก่อนครับ อืม น้ำมาแห้งครับพี่น้อง น้ำมาแห้งแล้ว เตรียมแล้วครับ ลงเป็นกินเลยรอบนี้ ตัวนี้ใส่มินิครับ ลงเป็นกินเลย งัดเป็นงัดครับเนี่ยครับ ไปต่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปถาเบิ่งผลสรุปเลยเลยครับเด้อสรุปผลงาน แรกนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามตัวครับพี่น้องครับ ถอยก่อนลูกกินไม่ได้ ผลงานเหยื่อสแต็กครับพี่น้องครับ สิบสามแต้มเบาๆครับ โอเคครับพี่น้องครับฝากเหยื่อไว้น้ำครับถ้าสนใจก็ ทักมาถามได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นายตั้งใจลาไปก่อนครับไปนอนแล้วครับเด็กแล้วประมาณตีสองครับตอนนี้ สวัสดีครับ